สวัสดีครับวันนี้มาพบกับการรีวิวมีดพับอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ผมได้พกมันใช้งาน เรียกได้ว่าแทบจะทุกวันนะครับ สลับกับเจ้าตัวเบลูก้านะครับ มี2เล่มหลักนะที่ใช้อยู่ ก็ เป็นตัวนี้ครับ แบรนด์ดังระดับโลกนะครับ Spyderco Tenacious นะฮะซึ่งเป็นซีรีส์ที่ขายดีมากๆของ Spyderco นะครับ เพราะว่า มันเป็นมีดราคาเริ่มต้นที่เหมาะกับการใช้งานมากนะครับ ราคาแค่ พันกว่าบาทไม่ถึง 2,000 นะครับ เมื่อก่อนนะมันอยู่เรท 1,500 1,600 เดี๋ยวนี้มันราคาขึ้นเนาะตามค่าเงินกับ ยุคโควิดที่ผ่านมา มันก็จะขึ้นไปอยู่เรทประมาณ 1,700 ถึง 2,000 นิดๆนะครับ แล้วแต่วัสดุนะครับ มีทั้งด้าม FRN อย่างตัวนี้ แล้วก็ด้าม G10 นะฮะ ส่วนใบก็จะมีใบเงินใบดำใบหยักใบกึ่งหยัก นะฮะ โอ้เยอะแยะนะฮะ สีก็จะมีทั้ง สีดำ สีเขียว สี ฟ้า มีเยอะมากนะครับ ต้องลองไปหาเลือกดูนะครับ ส่วนตัวของผมเนี่ยจะเป็น ที่ผมใช้อยู่จะเป็น ใบดำนะครับ สาวกใบดำ ด้ามก็เป็น FRN นะครับนี่ฮะให้สัมผัสผิวที่แบบ มันคือเอกลักษณ์ของ Spyderco ฮะยึดเกาะกับมือดีมากๆ ดีโคตรๆเลยนะฮะทั้งที่ไม่ใช่ด้าม G10 นะฮะ แต่ผมชอบแบบ ด้ามประมาณเนี้ย ผมว่ามันสวยนะฮะ สวยมีเอกลักษณ์มากกว่าด้าม G10 ของเขานะฮะหมายถึงรุ่นนี้นะ ฮะ ระบบเปิดของเขาก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ Spyderco นะครับ เป็น ระบบเปิดแบบ thumb hole นะครับ เปิดง่าย นะ เปิดง่ายเห็นไหมฮะสามารถดีดเปิดได้ด้วยนะครับ แต่ว่าตัวใบดำเนี่ย ใบมีดมันอาจจะ ฝืดนิดนึงไม่ได้ลื่นมากเหมือนตัวใบเงินนะฮะ เวลาดีดเปิดอย่างเงี้ยนี่ฮะมันอาจจะ ฝืดๆนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากเป็นมีดใหม่นะครับ แต่ถ้าใช้งานไปนานๆก็ เดี๋ยวก็คงลื่นเองนะครับ นะฮะระบบหมุนของเขาเนี่ยจะเป็น แหวนทองแดงนะครับ ไม่ใช่บอลเบลิ่งนะครับ เนี่ยมันก็เลยอาจจะ ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้แบบลื่น smooth มากนะครับ มองเห็นไหมเอ่ยนี่ฮะ นี่เนาะ ส่วนคลิปเหน็บนะครับ ย้ายได้4ฝั่ง4ตำแหน่งเลยนะฮะโหดมาก นะครับ1 2 3 4นะฮะแล้วแต่ถนัดความ แล้วแต่ความถนัดในการพกของแต่ละท่านนะฮะแต่ผมถนัดขวาเนาะพกกับกระเป๋ากางเกงยีนข้างขวาก็จะ ใส่ด้านนี้นะฮะ ตัวคลิปเหน็บก็จะมีโลโก้แมงมุมด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นของแท้นะครับ ของแท้นะฮะวิธีสังเกตของแท้ก็ อย่างที่เคยบอกไปนะครับ คือ ดูที่ ตัวนี้ นะฮะ ปั๊มโลโก้ตรงรุ่นหรือเปล่า แล้วก็ดูที่กล่องนะครับ ว่ามีบาร์โค้ดสามารถเช็คบาร์โค้ดได้ แล้วก็ดู เขาเรียกว่า ดูจากคนที่เราซื้อมานะฮะว่าเขาเครดิตดีหรือเปล่ายังไงอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ดูที่ตัวแมงมุมนะฮะว่าปาก มีรูไหมนะฮะสังเกตง่ายหลายจุดนะครับ แล้วก็ ถ้ารุ่น Tenacious เนี่ย ผมยังไม่เคยเห็นตัวของสำเนามันเลยนะฮะว่าเป็นประมาณไหน นะแต่ว่าอันนี้เป็นของแท้เนาะ ตัวโลโก้เขาเนี่ยกับ คำว่า Spyderco เนี่ยจะเป็นการสกรีนมาที่ใบนะครับ ไม่ได้เป็นการต่อเข้าไปบนเนื้อโลหะนะฮะ นี่ฮะอนาคตใช้ไปนานๆก็อาจจะลอกได้นะครับ ผลิตที่ประเทศจีนนะครับ Made in China นะฮะ China มีฝุ่นนิดนึงขออภัยนะครับ เนื่องจากพกใช้งานอย่างเดียวนะครับ พกใช้งานอย่างเดียว ไม่ค่อยได้ดูแลมากนะครับช่วงนี้ นี่ฮะมีโลโก้ของผู้ออกแบบด้วยนะครับ ตัวใบมีดของเขาเนี่ยผลิตจากวัสดุเขาเรียกว่า เป็นเหล็ก 8CR 13 MOV นะครับ ก็เป็นเหล็กที่ใช้งานทั่วๆไปได้สบายๆนะครับ ทนสนิมนะฮะ การรักษาคมก็อยู่ในเรท กลางๆนะครับ ไม่ได้ดีมากแล้วก็ไม่ได้แย่มากนะครับ ใช้ทั่วไปแบบ เปิดกล่องพัสดุ ปาดซองขนมนะฮะ ปอกผลไม้ อะไรต่างๆนะครับ ตัดเชือกตัดอะไรเนี่ย ถือว่าสบายนะครับ แต่ว่า ถ้าใช้งานหนักๆหน่อยก็คมอาจจะหมดเร็วสักนิดนึงนะฮะ ก็ต้องหมั่นลับคมนะครับ ส่วนของผมเนี่ยคมยังอยู่ดีนะฮะ ยังอยู่ดีนะครับ อยู่ดี ข้อดีของมันเลยมันคือมันทนสนิมนะครับ แต่มันจะรักษาคมได้ไม่ดีมากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัวด้ามจับของเขา เป็น FIN นะครับ ก็คือเป็นพลาสติกนะครับ เสริมพวก ใยแก้วต่างๆ ให้มันเหนียวให้มันทนขึ้นเนาะ น้ำหนักเบาครับ เบากว่า G10 เยอะเลยนะฮะ การจับถือนี่แบบ พอดีมือมากๆนะครับ ตัวมีดนี้นะฮะ ใบมีดก็ประมาณ 3.2 3.3 นิ้ว นะกำลังดีเลยกำลังน่าใช้งานเลยนะฮะ ตัวที่ผมเชียร์ ให้ซื้อนะครับ นอกจาก ตัว Tenacious นี่แล้วนะฮะ ถ้าอยากอัปเกรดไปรุ่นที่มันดีกว่านี้เป็นเหล็ก VG10 ก็ ถ้าอยากพกง่ายๆนะ พกง่ายๆนะ ก็อีกตัวคือตัว Delica 4นะครับ แล้วก็ถ้าอัปเกรดไปกว่านั้นอีก เพิ่มเงินไปอีกก็ Para 3นะครับ ที่น่าพกเพราะว่าขนาดมันกำลังพอดีเนาะใบมีดประมาณ 2.8 ถึง 3 นิ้วนิดๆ 3.2 นิ้ว 3.3 นิ้วอย่างเงี้ย มันไม่ได้ใหญ่เกินไปไม่ได้แบบพกแล้วเกะกะนะฮะ ส่วน ตัว Tenacious เนี่ย ก็ ถือว่าเป็นมีดราคาถูกที่น่าใช้งานมากๆนะครับ ผมได้พกไปใช้งานแทบจะทุกวันนะครับ ตัดของต่างๆเนี่ยสบายๆ แล้วก็น้ำหนักเขาเนี่ย ค่อนข้างเบานะครับ น้ำหนักเบามากๆนะฮะ ลักษณะการพกก็คลิปอาจจะไม่ได้ deep carry มากนะครับ ด้ามก็จะโผล่นิดนึง นะแต่เนื่องด้วยมันเป็นสีดำเนาะ มันก็จะดูแบบ ไม่ได้โดดเด่นมากนะครับ เวลา ใครเห็นก็อาจจะ ไม่ได้สังเกตเท่าไหร่นะครับ ว่ามันเป็นมีดพกเนาะ โอเค ความสวยนี่สุดยอดมากๆนะครับ ด้ามจับของเขาเนี่ยเป็น FRN เป็นพลาสติกก็จริง แต่ว่าการยึดเกาะเนื่องจากลายที่เขาทำมาเนี่ยทำให้มันยึดเกาะมือดีมากๆนะครับ นะฮะไม่ลื่นเลยนะฮะ ไม่ลื่นเลยนะครับ ส่วนตัวด้าม G10 ที่ผมเคยจับใช้งานก็ ถือว่าทำมาโอเคนะครับ แต่น้ำหนักจะเยอะกว่านี้นิดนึงนะครับ แต่ลาย G10 ของมันเนี่ยถ้าเทียบกับลายตัวนี้ผมว่าลายตัวนี้สวยกว่านะครับ สวยกว่า มีร่องนิ้วนะครับนี่ฮะ มีร่องนิ้วให้วางนิ้วได้ทำให้ไม่ลื่นเวลาใช้งานนะฮะ เวลาใช้งาน แล้วก็มี jimping ด้านบนนะครับ เอาไว้วางพักนิ้วได้ ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ การออกแบบนี่แบบ ผมให้ 10 เต็ม 10 ไม่หักเลยนะฮะ ในมีดเรทราคาแบบไม่เกิน 2,000 เนี่ย ตัวนี้ถือว่า เป็นตัวเลือก หนึ่งเลยที่ดีมากๆนะครับ วัสดุอาจจะไม่ใช่ D2 หรืออะไรที่แบบคมหวานเจี๊ยบ แต่ ถ้าท่านใช้งานทั่วไปเนี่ยเหล็ก 8CR เนี่ยมันเหลือๆอยู่แล้วครับ ไม่ต้องไปกลัวว่ามันเอ้ยมันจะหมดคมเร็วไหมอะไรไหมผมลองปาด ทุกอย่างที่ เจอในชีวิตประจำวันผมแล้วนะครับ ทั้งเทปโกงเทปกาวกล่องพัสดุห่อขนมปาด ผลไม้ตัดเชือกตัดอะไรเนี่ย คือมันสบายๆอยู่แล้วฮะ แต่ถ้าไปใช้งานหนักกว่านั้นก็คงต้อง รับคมกันบ่อยขึ้น หรือไม่ก็เปลี่ยนเหล็กเป็น VG10 อะไรพวกนี้นะฮะ งาน QC เขาดีมากนะครับ Spyderco เป็นแบรนด์จากอเมริกานะ แต่ว่าไปผลิตที่จีนนะฮะ หมายถึงว่าตัวรุ่นนี้นะ จะมีอยู่ไม่กี่รุ่นนะครับที่ผลิตที่จีน ส่วนที่เหลือก็อาจจะเป็นผลิตที่ไต้หวันบ้าง ญี่ปุ่นบ้าง อเมริกาบ้างนะครับ นะฮะ ประมาณนี้นะครับกับ Spyderco Tenacious นะครับ รุ่น Hot Hit เรียกได้ว่ารุ่นขายดีที่สุดของ Spyderco เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าราคามันถูก เป็นราคาเริ่มต้นที่จับต้องได้ง่ายนะฮะ ท่านใดที่ เรียกได้ว่าเพิ่งเข้าวงการมีดอยากเล่นมีดเนี่ยอยากจะหามีดสักตัวที่เป็นแบรนด์ดังนะฮะ ชอบ Spyderco แต่ว่า เฮ้ยเรายังไม่รู้ใจตัวเองว่าเราจะซื้อของแพงเลยดีไหม หรือว่าอะไรยังไงก็ ลอง เขาเรียกว่า ลองซื้อตัวเริ่มต้นของ Spyderco ตัวนี้มาลองเล่นดูก่อนก็ได้นะครับ ลองเล่นดูก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าราคามันก็ไม่ได้แพงมากเนาะ ก็1,000 กว่าบาทลองใช้งานดูลองอะไรถ้าเราชอบจริงๆแต่ว่า เขาเรียกว่าแต่ว่าความคมมันเนี่ยเรายังอยากได้เหล็กที่ดีกว่านี้ วัสดุดีกว่านี้ก็ค่อยอัปเกรดขึ้นไปก็ได้ นะครับตัวนี้ถือว่าเป็น ตัวมีด เริ่มต้นของผู้ใช้ใหม่หลายๆคนได้เลยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับกับ Spyderco Tenacious นะครับ ตัวนี้ใบดำด้ามดำนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กด ติดตามกันด้วยนะครับมีอะไรสงสัยสอบถามเข้ามาได้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ฝากกลุ่มพันธมิตรคนรักอุปกรณ์ EDC ด้วยนะครับ ล่าสุดก็เพิ่งแจกไปเมื่อวันที่ 6 นะครับ มีด 3 เล่มนะครับ รวมมูลค่าก็ ประมาณ 3,000 กว่าบาทได้นะฮะ ถือว่า สุดๆเลยฮะกลุ่มนี้ พันธมิตรคนรักอุปกรณ์ EDC นะฮะสมาชิกแค่1,000 กว่าคนแต่ว่าแจกมีดไปแล้วนะฮะ มูลค่ารวมกันประมาณ 3,000 ได้นี่แบบ สุดจัดเลยฮะ ท่านใดสนใจก็เข้าไปในกลุ่มได้นะครับเป็นกลุ่ม Facebook นะครับผมเป็นแอดมินอยู่นะฮะแล้วก็พี่ๆอีก 2-3 ท่านนะฮะ ก็เดี๋ยวกล่าวว่า สมาชิกครบอีกไม่แน่ใจว่า 3,000 คนหรือ 5,000 คนเนี่ยเดี๋ยวก็จะแจกอีกรอบนะครับเดี๋ยวหาของมาแจกอีกรอบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับกับ Spyderco Tenacious นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ